ตามข่าวในเขตอำเภอทับสแกค่ะอำเภอทับสแกนะคะได้เกิดฝนตกหนักหลายชั่วโมงค่ะน้ำในเขตเทือกเขาตะนาวศรีค่ะไหลเอ่อเข้าท่วมเส้นทางแล้วก็พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านนะคะซึ่งก็จมน้ำนับร้อยไร่ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สาม พฤศจิกายนค่ะผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านค่ะว่ามีน้ำท่วมขังถนนตามหมู่บ้านหลายสายรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้และพืชผลทางการเกษตรรวมทั้งนาข้าวของชาวบ้านจมน้ำหมดนับร้อยไร่จากการที่ฝนได้ตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาทำให้น้ำจากเทือกเขาตะนาวศรีและในพื้นที่ซึ่งลักษณะลาดลุ่มน้ำได้ไหลเข้าท่วมพืชผลทางการเกษตรและสวนชาวบ้านในบริเวณพื้นที่ตำบลอ่างทองอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยผู้สื่อข่าวได้ไปสำรวจพบว่าบริเวณหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านทุ่งพุทธตำบลอ่างทองที่ได้มีน้ำท่วมขังบนถนนซึ่งเป็นทางสายหลักของหมู่บ้านปริมาณน้ำสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถใช้สัญจรได้ชาวบ้านบางรายได้นำรถจักรยานยนต์วิ่งผ่านเข้าไปแล้วก็เสียแล้วหลายคันน้ำสามารถไหลผ่านไปได้ช้าเนื่องจากหมู่บ้านได้ขุดดินและนำมาถมบริเวณที่น้ำเคยท่วมขังและไหลผ่านโดยน้ำไม่สามารถไหลได้สะดวกทำให้ท่วมบนถึงการจราจรในหมู่บ้านระยะทางยาวกว่า สามร้อย เมตรหมู่ที่หนึ่งบ้านอ่างทองน้ำท่วมพืชสวนของเกษตรกรในหมู่บ้านหลายรายแต่ยังไม่ได้รับความเสียหายหมู่ที่สามบ้านฝ่ายนามีน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนจำนวนสามหลังเจ้าหน้าที่อบต.ได้ไปช่วยขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเรียบร้อยแล้วหมู่ที่สี่บ้านวังยางน้ำเข้าท่วมพื้นที่นาของชาวบ้านซึ่งใกล้จะได้เก็บเกี่ยวภายในสิบห้าวันถูกน้ำท่วมจมมิดหมดทำให้ได้รับความเสียหายจำนวนหลายสิบไร่ส่วนบริเวณหมู่ที่เจ็ดบ้านเขาปอน้ำได้ไหลบ่าเข้าท่วมเส้นทางการจราจรระหว่างหมู่บ้านทำให้รถเล็กไม่สามารถผ่านไปมาได้โดยกระแสน้ำได้ไหลแรงและน้ำอย่างซอดถนนสะพานแต่ยังไม่ทราบความเสียหายเนื่องจากน้ำอย่างมากอยู่นายบังเอิญพึ่งโพทองนายกอบต.อ่างทองค่ะก็ได้กล่าวว่าตอนนี้ยังไม่ทราบความเสียหายพร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่อบต.อ่างทองออกไปสำรวจและช่วยเหลือหมู่บ้านต่างๆพร้อมให้สมาชิกอบต.เข้าสำรวจบ้านเรือนและพืชสวนไร่นาของชาวบ้านว่ามีน้ำท่วมขังและได้รับความเสียหายมากน้อยเพียงใดแต่คาดว่าช่วงบ่ายหรือเย็นนี้น่าจะเข้าสู่สภาวะปกติถ้าไม่มีฝนตกเข้ามาเพิ่มอีก